เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเหมาปลาหมึกเก่งลายพราง 1,000 ไม้ให้คนกินทั้งตลาดค่ะ ต้องบอกว่าแจกให้คนที่เดินมาตลาดบรรยากาศเต็มด้วยความคึกคักเจนนี่โพสต์ว่าเมื่อคืนดีๆเจนนี่เหมาปลาหมึกย่างพี่เก่งลายพรางที่ตลาดเลียบด่วนให้ทุกคนกินฟรี 1,000 ตัวดีใจที่เห็นทุกคนมีความสุขเหมารอบหน้าจะขอไปยืนปิ้งด้วยตัวเองนะคะเจนนี่เองได้โพสต์งานนี้นะคะต้องบอกว่าแฟนๆเองนั้นแห่เข้าไปเพียบทางทีมงานขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ